โอ้ไซส์สวยครับผมไซส์เบอร์ครับ โอ้เรียบร้อยนะครับชะโดก๊อกครับผม สวัสดีครับผมต่อ Kon Khon Pla นะครับ มาแฮมแล้ว <laughs> หยุด4วันนะครับหยุด4วันก็จะมีวันหนึ่งที่ไป แม่กวงนะครับไม่ค่อย work ฮะลมเยอะแล้วก็ ปลาก็ขึ้นห้วยน้ำแดงนะครับไม่ work เท่าไหร่ วันนี้ก็เลยมาแม่งัดนะครับบรรยากาศเดิมๆ นะครับกับ Big Fish 105 นะครับ เตรียมน้ำมันมีเครื่องเรียบร้อยมาลงที่แม่งัดเนี่ยถ้าเป็นคายัคเนี่ย ถ้ามีเครื่องเขาก็ให้ลงอยู่นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็มาลงที่ด่านข้างหน้านะครับจ่ายตังค์ให้เขาถูกต้อง นะครับก็จะไม่มีปัญหานะครับโอเค หลายคนถามว่าเอ๊ะถ้าอยากจะแว้นบ้างด้วยเรือคายัคเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างนะฮะผมใช้ Big Fish 105 นะครับตอนนี้แต่ตอนนี้ทีมใช้ จอห์นนี่โบ๊ทนะครับจอห์นนี่โบ๊ทนะฮะ Big Fish 105 สิ่งที่คุณต้องมีนะครับตัวจับแท่นเครื่อง ตัวนี้ นะฮะงบประมาณ90 บาทนะ ใช้เหล็กเอามาต่อกัน เดี๋ยวยังไงจะทำวิธีการทำให้นะครับ มีเครื่องนะครับ แนะนำว่าเป็นเครื่อง5แรงนะครับจบนะฮะแต่ปกติแล้วทั่วไปเขาจะใช้แค่ 2.5 ถึง 3.6 เนาะ แต่ผมอยากจบก็ที่5แรงก็ขึ้นอยู่กับ น้ำหนักตัวของคุณด้วยนะครับของผมเนี่ยหนักประมาณ57 58นะเรือยังไหวอยู่แต่ถ้าน้ำหนักเยอะๆนะครับเรือจะไม่ไหวนะคุณก็ต้องลดเครื่องลงหน่อยหนึ่งนะครับ เครื่องผมแนะนำใช้เป็น2จังหวะนะครับเพราะว่าถ้า4จังหวะเนี่ยมันจะหนักเกินไป นะฮะตัวนี้หนัก20กิโลนะฮะ Mercury 5แรง หนัก20กิโลเรือหนักอยู่ประมาณ50โลนะฮะ ต่อไปก็จะเป็น MotorGuide นะครับ คุณต้องมี MotorGuide นะฮะแต่ถ้าเป็นสายทะเลเนี่ยไม่ต้องมีก็ได้นะครับก็ไปถึงหมายหย่อนสมอก็ตกเลยแต่ผมเป็นสายน้ำจืดเนาะเป็นสายเขื่อนนะครับก็จะเป็น MotorGuide นะฮะ มีวิทยุเอาไว้สื่อสารกับเพื่อนนะครับ มี แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของผมทีมผมจะเป็นลิเธียมนะครับ สาเหตุที่เป็นลิเธียมก็เพราะว่ามันเบาฮะน้ำหนักเบากว่าแบตน้ำ นะครับแบตน้ำเนี่ยจะเป็น20โลนะฮะแต่ถ้าเป็นลิเธียมก็60โลเอ้ย20โลครับ10กิโลขอโทษ นะฮะ10กิโลนะฮะก็20โล50 10เฉพาะตัวเรือกับแบต ก็ล่อไปแล้วประมาณ5 6 7 8นะครับ โอเคตัวนี้10โลนะ50 50 20 80อันนี้เป็น90โลนะฮะมอเตอร์ไกด์นะฮะ90โลนะครับ โอเคต่อไปเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับผมใช้ด้ามชิงหลิวเนาะ นะฮะเอามาทำเป็นห่วงตรงปลายนะ เพื่อเอาไว้กระตุกเกียร์ตัวนี้ ต้องประกอบก่อนใส่ตรงที่เกียร์นะ แล้วก็เอา แหวนใส่เข้าไป ตัวนี้เราจะเอื้อมไม่ถึงนะครับก็เอื้อมได้แหละแต่ว่ามันก็จะลำบากนิดหนึ่งแต่ว่าถ้าเรา DIY เอาพวกนี้มาใส่มันก็ง่ายขึ้นนะครับ ใส่กันคลายสักตัวครับ โอเคอันนี้ก็ไปกระตุกเกียร์ครับถอยหลังเดินหน้าเกียร์ว่างครับให้ได้นะครับ ใช้ตัวนี้ครับนี่เห็นไหมฮะ ใช้ได้นะครับก็อย่าลืมมัดด้านหลังนะครับเผื่อมันร่วง อุปกรณ์ต่อไป นี่ฮะอันนี้สำคัญนะครับคันเร่ง นะครับ ตัวนี้ซื้อใน Lazada Shopee ครับ ต่อเข้าไปก็จะได้ เร่งได้นะครับโอเค แต่ที่สำคัญนะครับ ชูชีพครับผมชูชีพนะฮะ ตัวนี้สำคัญมากๆนะครับอย่าลืมชูชีพด้วยนะครับ เรียบร้อยติดเครื่อง เบ็ดนะฮะมัดไว้ด้วยนะครับมัดไว้ด้วยนะครับโอเค ไปเดินทางกันดีกว่า ใส่เกียร์ นี่นะฮะเกียร์ เห็นไหมครับนี่ คันเร่ง เดินทางครับผม ไปเข้าไปหาธรรมชาติกันครับ ลองชมดู ชุด อู้ยชะโดจิบ แผนครับเป็นปลายางครับปลายาง โดน อะไรครับเนี่ย นั่นไงโดนแล้วตัวแรกครับผม เรียบร้อยครับแตกครับผมแตกแล้ว ปลายางนะครับปลายาง โอ้เรียบร้อยนะครับชะโดก๊อกครับผมไซส์ประมาณแขนนะไซส์ประมาณแขน พอได้อยู่นะครับ โอ้โหกลางเขื่อนครับตอนนี้ รอตีฝูงครับนี่ หนูนะ นั้นน่าจะตัดตี หรือไม่ก็เฮียสิงห์นะครับไม่ค่อยเห็นอยู่ไกลนะ รอครับผมรอ ระหว่างรอดู ปลาจิบ คนจิบก่อนแล้วกันนะ ว้ายคนจะจิบก่อนแล้ว แล้วนะครับ
ไม่ใช่ขี้ๆนะ
อ๋อเสือเอ็ดเสือตอดมา
เออ ขอ
เฮียสิงห์นะครับ
น้ำแข็งเขาไปไหน
เนี่ยน้ำเนี่ย
น้ำแข็งเขาไปไหน
น้ำแข็งส่วนกลางตักได้เลย
เอาเหรอ
วันนี้เรามาแพจันวิทย์นะครับพักผ่อนกินข้าวกันก่อน
ผมว่านะครับ
ขึ้นลมแรงเหลือเกินไม่ไหวนะครับ
ได้หลายครับพี่ ยังเลยเนาะ
แม่บ้านก็
ใจเย็นครับเดี๋ยวเขาติ้งเอาช่วงบ่าย
ทำกับข้าวอร่อยนะครับแม่บ้านมีหลายคนนะครับ
มาคนเดียวกันครับ
แพจันวิทย์นะครับก็เป็นอีกแพหนึ่งในแม่งัดนะครับที่แนะนำให้มานะครับกับข้าวอร่อย แม่บ้านดูแลดีมากนะครับราคาถูกนะครับไม่แพงเลย
ถูก
มีน้ำส่วนกลางมีน้ำแข็งฟรีนะครับ ดะ ก็
ราคาเป็นมิตร
มาเที่ยวกันได้เลยนะครับราคาเป็นมิตร <laughs> นี่ก็กำลังขึ้นกันอยู่นะ
เอาไขควงมาด้วยป่ะ
อะไรนะ
ไขควง
มีของผมมีครับเดี๋ยว โอ้เป็นเด็กกันหมดแล้วขึ้นเรือละ เอาที่เสียงซ่อมเรือนะ ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยอ่ะเฮ้ยเจ๋ง เดี๋ยวผมไปเปิดอันนั้นที่เจ๋งก่อนก็ได้ครับเปิดกุดไก่ควงอ่ะ เดี๋ยว
สุดยอดจริงๆ ตีกระสูบฝูงท่ามกลางสายฝนนะครับตอนนี้ เอ็ดก็อยู่นี่นะ อันนี้แพฝรั่ง เห็นว่าฝูงกำลังขึ้นนะครับ ไม่ทันนะ ดูบรรยากาศไปก่อนละกัน โอ้โห หนักเลยทีนี้ โอ้โห บรรยากาศ แม่งัดตีฝูงนะครับ <laughs> โอ้ย บันเทิงจริงๆอันนี้เก๊าบะตันนะ เก๊าบะตันอยู่นี่นะ โอ้ย <laughs> ชุ่มฉ่ำจริงๆเลย เดี๋ยวรอฝนหยุดนะครับน่าจะมัน นะฝนหยุดน่าจะมันครับโอเค รอไป บรรยากาศรอตีฝูงนะครับ ยามเย็น หลังฝนตกก็ ปลาขึ้นฝูงนะครับก็รอไป นั่น ตรงนั้นลงฝูง ต้องอาศัยโชคช่วยครับ โอ้โห โอ้ไซส์สวยครับ ไซส์สวยไซส์สวย นึกว่าจะไม่ได้ใช้สวิงซะแล้ว โอ้ มีไซส์ครับมีไซส์ เอาลอยขึ้นมาจ้าลอยขึ้นมา เต็มปากครับผม โอ้โหไซส์สวยครับผมไซส์เบ้อๆเลย ยอมแล้วครับผม <laughs> น่าจะสมควรกับเวลาตอนนี้ก็4 โมงกว่า5 โมงแล้ว นะครับ ได้กระสูบฝูงมาตัวหนึ่ง นะฮะแล้วก็มีชะโดก๊อก1ตัว ไปกลับบ้านกันดีกว่า เก็บของนะครับเก็บของกันปึ๊บ เก็บมอเตอร์ไกด์นะครับ เบ็ด มัดเรียบร้อยมัดเรียบร้อย ไป ใส่เกียร์ ไปครับเดินทาง โอเคครับผมถึงท่าเรือแล้วนะครับ มาดูปลารวม <laughs> ในวันที่ฝนตกนะฮะลมตุมตุม ก็พอได้ปลานิดหน่อยนะครับมีชะโดก๊อกกับกระสูบปุ๋ง โอ้ยปลามีไหนเนี่ย ครับ ชะโดก๊อกตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็โอ้โหมีกระสูบใหญ่หนึ่งตัว ครับ ก็ไม่ได้เน้นปลานะเน้นบรรยากาศครับผม <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Kon Khon Pla ด้วยนะครับ วันนี้ Kon Khon Pla ขอลาไปก่อนไว้จะพามาตกปลาอีก สวัสดีครับผม